สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วิชานี้คือวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ครูผู้สอน นางสาวรสรินเบ้าสุข สาระที่ครูจะทำการสอนในวันนี้นะคะ ก็คือสาระภูมิศาสตร์ มสาม หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องทวีปอเมริกาใต้ สิ่งที่นักเรียนจะได้รับจากการศึกษาเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ นักเรียนสามารถวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพ ประชากรสังคมและวัฒนธรรม เศรษฐกิจของทวีปอเมริกาใต้ได้ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก่อนเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง กระดาษหนึ่งแผ่นนะคะ จะเป็นกระดาษ เอ สี่ ที่นักเรียนใช้แล้วก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกระดาษสมุด ที่หนูไม่ใช้แล้วอ่ะก็ได้ค่ะ สอง ปากกาน้ำเงินหนึ่งด้าม ครูจะให้เวลานักเรียนไปหาอุปกรณ์ตามที่ครูสั่งนะคะ ครูจะคอยนักเรียนกับหนึ่งบทเพลงเดี๋ยวครูร้องเพลงคอยค่ะ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดกันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ อย่าให้เก้อชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มา โอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย เมื่อนักเรียนได้กระดาษและปากกามาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่นะคะ แล้วก็บรรทัดต่อไปให้นักเรียนเขียนทดสอบหลังเรียน ก็เขียนเรื่องนะ แล้วก็เขียนเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามตัวอย่างที่ครู แนบมาให้นะคะ อ่ะ เขียนเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะรอ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำการทดสอบหลังเรียนในสิ่งที่นักเรียนได้เรียนออนไลน์ไปแล้วนะคะ วิธีการทำก็คือคุณครูจะมีข้อสอบทั้งหมด สิบ ข้อ ให้นักเรียนทำแต่ละข้อให้ครบ โดยเขียนคำตอบไปเลย เช่น กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององู โดยไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ ถ้านักเรียนทุกคนเข้าใจวิธีการทำแล้ว พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปทำข้อสอบได้เลยค่ะ นักเรียนคงทำเสร็จหมดครบทุกข้อแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูเฉลยกันดีกว่าว่านักเรียนเนี่ยทำถูกหรือทำผิดกี่ข้อนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ตรวจให้ครูด้วยนะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับทวีปอเมริกาใต้ คำตอบคือ ข้อที่สองค่ะ มีเทือกเขาเป็นแนวยาวขนานไปกับชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ก็เพราะว่าทางตะวันตกของทวีปมีเทือกเขาแอนดีสวางตัวในแนวยาวจากเหนือจดใต้ ข้อที่สอง ลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่นของทวีปอเมริกาใต้คือข้อใด คำตอบนะคะ ข้อที่สองค่ะ มีที่ราบลุ่มน้ำขนาดใหญ่อยู่ทางตอนเหนือของทวีป เพราะว่าทางตอนเหนือเนี่ยมีที่ราบลุ่มน้ำแอเมซอน ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ข้อที่สาม การวางตัวของเทือกเขาแอนดีสส่งผลต่อทวีปอเมริกาใต้อย่างไร คำตอบ ข้อที่สองค่ะ ที่ราบสูงฝั่งตะวันออกของเทือกเขาเป็นเขตภูมิอากาศแบบแห้งแล้ง เพราะว่าเนื่องจากเทือกเขาแอนดีสเนี่ยวางตัวอยู่ทางตะวันตกของทวีป เป็นเทือกเขาสูงใหญ่ และตอนกลางของเทือกเขาเป็นที่ราบสูง ส่งผลให้บริเวณนี้เป็นเขตแห้งแล้ง ข้อที่สี่ ที่ราบสูงในข้อใดมีลักษณะภูมิอากาศแตกต่างกัน คำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ที่ราบสูงปาตาโกเนีย เพราะอยู่ทางตอนใต้ของทวีป มีลักษณะภูมิอากาศแห้งแล้งและหนาวจัด ข้อที่ห้า บริเวณใดของทวีปอเมริกาใต้ มีการตั้งถิ่นฐานของประชากรหนาแน่นมากที่สุด คำตอบนะคะ คือข้อที่สามค่ะ บริเวณชายฝั่งตะวันออกของทวีป เพราะว่ามีลักษณะทางกายภาพที่เหมาะสมแก่การตั้งถิ่นฐาน ข้อที่หกนะคะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศอาร์เจนตินาคือข้อใด คำตอบคือ ข้อที่สี่ค่ะ การส่งออกผลผลิตทางการเกษตร เพราะว่าประเทศอาร์เจนตินาอยู่ในเขตภูมิอากาศอบอุ่นชื้น จึงมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกี่ยวกับการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์เป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศ ข้อที่เจ็ด ข้อใดเป็นผลผลิตที่ได้จากกิจกรรมทางเศรษฐกิจบริเวณที่ราบสูง ปาตาโกเนีย คำตอบก็คือ ข้อที่หนึ่งค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เพราะมีลักษณะทุ่งหญ้าจึงเหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ เช่น แกะ โค ผลผลิตที่ได้จึงเป็นผลผลิตจากสัตว์ ข้อแปด ปัจจัยใดที่ส่งผลให้ประชากรเบาบางบริเวณที่ราบลุ่มน้ำแอเมซอน คำตอบ ข้อที่สี่ค่ะ เป็นที่ลุ่มชื้นแฉะเกิดน้ำท่วมบ่อยครั้ง เพราะอยู่ในเขตศูนย์สูตรจึงมีอากาศร้อนมีฝนตกชุก เกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำ ทำให้มีสภาพชื้นแฉะ อีกทั้งยังมีป่าดิบขนาดใหญ่ จึงเป็นอุปสรรคต่อการตั้งถิ่นฐาน ข้อเก้า ข้อใดเป็นลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมเด่นชัดที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ คำตอบก็คือ ข้อที่สองค่ะ วัฒนธรรมแบบลาตินอเมริกา เพราะเป็นวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากสเปนและโปรตุเกสในช่วงยุคอาณานิคม ข้อสิบ ข้อใดในทวีปอเมริกาใต้ที่มีเศรษฐกิจเจริญก้าวหน้ามากที่สุด คำตอบก็คือ ข้อที่สามค่ะ ประเทศบราซิล เพราะประเทศบราซิลเนี่ยเนื่องจากมีทรัพยากรธรรมชาติมาก และอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ครูเฉลยครบหมดแล้ว สิบ ข้อนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนทำคะแนนได้กี่คะแนนเอ่ย ไม่เป็นไรค่ะ ได้คะแนนน้อยคะแนนมากนะคะ ยังไงนักเรียนก็เก่งอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เอางี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยส่งหลักฐานการทดสอบนะคะ โดยการถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้ครูนะคะ ครูจะได้เช็คว่านักเรียนเนี่ยได้ทำการทดสอบแล้วนะคะ โดยส่งมาในห้องกลุ่มก็ได้นะคะ หรือว่าจะส่งมาส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะ ส่งงานเหมือนเดิมต่อไปเป็นการตามงานนะคะ นักเรียนคนใดที่ยังไม่ส่งงานหรือส่งงานไม่ครบนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำงานให้เสร็จและก็ถ่ายรูปเนี่ยส่งมาให้ครูนะคะ ครูจะได้ทำการเช็คนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยทำงานส่งครบนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนักเรียนด้วยนะคะ ที่ส่งงานคุณครูมานะคะ นักเรียนบางคนเนี่ยก็ส่งงานมาครบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ บางคนก็ส่งมาแต่งานก็ยังไม่ครบนะคะ ยังไงครูก็ขอขอบคุณมากที่นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนออนไลน์นะคะ ยังไงก็ขอให้นักเรียนที่ยังไม่ส่งเนี่ยรีบส่งให้ครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ